มาบ้านเนี่ย สิพามาเก็บเห็ดเก็บเห็ด ตัดขาหมาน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 พี่น้องนี่ มาผู้เดียว อันนี้ เอาใบ เอาใบอัน นี่ยังใบสาบเสือใส่ ป้องกันยุงเนาะยุงมันหลาย บินวินวินวินอยู่พี่น้องนี่เห็ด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  เห็ดจ้าเห็ดมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เห็ดจ้าเห็ดเปิดหาใจเย็นเย็น ที่ไต่ไต่เพิ่นขึ้นบ่ได้ก็มีนี่เห็นบ่ เห็ดเห็ดเห็ด มันเก็บเห็ดพี่น้องแต่บ่ท่านได้กินอยู่ดอก บ่ท่านได้กินอยู่มาเก็บ มาเก็บดีดีแต่บ่ได้กิน เอาไปให้พี่น้องหมด <laughs> เอาไปให้ พี่น้องกินน้ำ เอาสิพามาทางพี่ พามาเก็บทางนี้ นะจ๊ะ